วันนี้ก็พา มาชม ทุ่งนาอีกเช่นเคยนะครับ แปลงนี้ก็เป็นพันธุ์ข้าวเบอร์ห้านะครับ ออก เกือบหมดแล้ว ตอนนี้ก็ รวงกำลัง กล่องนะครับ ก็ จะเห็นอยู่ประมาณนี้นะครับ แปลงนี้ก็ สิบแปดไร่นะครับ อีกไม่เกินยี่สิบ ยี่สิบวันก็คงจะได้เกี่ยวนะครับ ข้าวกำลังโน้มรวง บรรยากาศเช้าๆที่ศรีเทพนะครับ ข้าวหน้าหนาวก็ต้นไม่ค่อยสูงมากนะครับ แต่ว่ารวงก็พอใช้ได้ ก็ประมาณนี้นะครับรวง ต้นก็ไม่ถึงง่ามขานะครับ เลยหัวเข่ามานิดนึง เพราะว่าข้าวมัน อากาศมันหนาวปีนี้ น่าจะเกี่ยวประมาณกลางๆเดือนมีนานะครับ ช่วงนี้ข้าวกำลังโน้มรวงกำลังสร้างน้ำนมสร้างเมล็ด น้ำช่วงนี้น้ำหมดคลองแล้วนะครับ ใกล้จะหมด เพราะว่าเขา สูบน้ำใส่อ้อยบ้าง แล้วก็ใส่ข้าวบ้าง มันก็เลย เหลือน้อย ต่อ สายยางสูบน้ำต่อมาจากคลองฝั่งนู้น ฝั่งต้นตาลนะครับ ประมาณสองร้อยเมตร เช้าๆก็ประมาณนี้นะครับ เบอร์ห้ามันก็จะข้าวมันก็จะออกอยู่บนใบนะครับ มองดูสวยงาม ถ้าเป็นเบอร์ยี่สิบมันก็จะอยู่ใต้ใบ ใบมันจะใหญ่ แต่เบอร์ห้า มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สิบแปดไร่หว่านไปยี่สิบลูกนะครับ หว่านก็ เกิน ยี่สิบห้ากิโลต่อไร่นะครับ เพราะว่าถ้ายี่สิบห้ามันก็จะบาง ก็หว่านประมาณยี่สิบแปดถึงสามสิบโล ยี่สิบแปดโล ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้า ช่วงเดือน มิถุนา ถ้าน้ำมีเราก็จะ ใส่อีกพันหนึ่งนะครับก็จะดูว่าจะใส่ ข้ามไป ช่วงน้ำมาเราต้องใส่พันธุ์ข้าวที่ต้นมันสูงนะครับถ้าใส่ต้นเล็กมันก็จะท่วมท้องท่วมยอดมัน รอบสองดูว่าจะใส่ หอมมะลิหรือว่าจะใส่หอมปทุมนะครับเพราะว่าต้นมันสูง ก็เช้าๆก็ประมาณนี้นะครับ น้ำก็ใส่พอแฉะๆเพราะว่าน้ำเริ่มหายากแล้ว ก็จะประมาณนี้